โอ้พ่อเตยยังบ่ทันมา พ่อเตยไปซองมึงอีกฝั่งเอ้าหน่วยที่สองพี่น้องหน่วยที่สอง เอ้าแม่เตยก็มีหมานคือกันเด้อบาดนี่ มึงมีอีกบ่เอ้า หน่วยที่สามพี่น้อง ป๊าด แม่เตยมีหมานแล้วพี่น้องแม่เตยมีหมานล่ะ เอ้ยใส่ใหญ่ๆจัมโบ้เลย อู้ตื่นเต้นพี่น้อง มีอีกบ่ เอ้าพี่น้องยังมีอ้า <laughs> สี่หน่วยแล้วพี่น้องสี่หน่วยแล้ว สี่หน่วยแล้ว เอ้าพ่อเตย เอ้าห้าหน่วยบาทนี่ป๊าดเอ้า
ส่องไฟเข้าไปครับพง
เอาขุดเบิ้งพ่อเตย ขุด
ไกลๆหากินเอ้ยเขียนมันถือครับผม
เสียมเพิ่นก็บ่เอาได้ดินี่
อ๋อ
มึงมึงมึงพ่อเตยนั่น
หนึ่งหน่วยครับผม
เอาเบิ้ง แม่เตยได้เจ็ด
สองครับผม
สิสูบแม่เตยได้บ่
หน่วยงามแห้ง สาม
มาเบิ้งพ่อเตย ยังมีอยู่พ่อเตย สวยๆเลยเห็ดกอพี่
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเฮ็ดไม่เตยพอเตยป้าแต่กุคนกุหมองกุบอลเด้อครับผมถึง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า พาหาหอยครับผมมื้อนี้
ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอนขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศและพี่น้องมื้อนี้พาเขาป่าหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบล คือเก่าล่ะพี่น้องในมื้อนี้พาหาหอยเดื่อเนาะ
แม่น
ในวันที่
ยี่สิบครับผม
ยี่สิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง
แม่น
ไปลุ้นไปส้มเบิ่งว่าแม่เตยพ่อเตยสิมานบ่มื้อนี้หาหอยเดื่อโดยตรงเลยล่ะพี่น้องบ่ได้ใส่ตุ่มปลาคือคู่มือ
ไปหา เล่มหาหอยเดื่อครับผม จะหมานบ่หมู่เพิ่นก็หาขนาดหมานไผหมานมันครับผม รุ่นมันกับพ่อเตยแม่เตยเพิ่งลุยลุยลุยครับผม
ขาวดินดอกเล็กแหกมัน สองดอกพี่น้องอ้าวยังมีดอกตูมอยู่ เฮ็ดขาวดินเดือนธันวาพี่น้อง อีกดอกอีกดอก เฮ็ดขาวดิน
อ้าวข้าวดินครับผม
อ้าวพ่อเตย เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วเฮา สิได้แกงบ่เล่มไปเฮา อ่ะ พอเตยยาวแล้วพี่น้องมีบ่น้อบาด
นี่ผง คือยังผงงามเฮ้ย นี่อย่างนี้ นี่คือกอแกกกอแกก
มือเพิ่นไหวแฮงเด้อพี่น้อง หน่วยตายเห็นบ่พ่อเตย
นี่เลยโอ้ตาย
อืมเป็นขำสอดมาพี่
โอ้ดีดีครับ
เออนั่น
โอ้หน่วยใหญ่
<laughs> อ่ะหน่วยแหลกแหกมัน
นี่ครับผมมีเหรอบ่
มีอีกบ่
มีบ่ครับผม นี่ยังผง มีผงอยู่แต่ว่า
มันสอดมาทางพี่ได้อพ่อเตย
หน่วยตายหรือหน่วยเป็นนี่
บ่มาขุดลัดทางนี้มึง
ชื่อใช่ไหม
อืม หน่วยแหลกแหกมันอ้าวหน่วยที่สอง
หน่วยสองครับผม
อืม
งามทำหน้า
หน่วยใหญ่ๆงามๆเลย
อืม โอ้ ก็เก๊กก็เก๊ก ยากมาก หน่วยที่สาม้
โอ สามหน่วยละพี่น้อง
สามหน่วยสวยๆนะครับผมหน่วยใหญ่ดี
หน่วยใหญ่ๆเลย
มีอีกบ่ แต่ว่าผงมันเข้าไปในอยู่เลยบ่
เออลองลองมาขุดลัดทางนี้เบิ่งพอเถอะ สามหน่วยใส่สวยๆเลยมื้อนี้เนาะมันมันมาลุ้นเบิ่งให้พ่อเตยขุดอีกก่อน
โอ้
พ่อเตยสิจ้อเลยบ่
ผมให้สอนเลย
อ้าวจ้อเลยเพิ่นนะ
อู้หากใหม่
พุ่นคางทั้งพุ่นพ่อเตยไปจ้อฟังทางนั้นเลยเพราะว่า มันหากในนี้พุ่นจ้อลัดพุ่น
อู้หากใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว จอไฟพอเตยช่องเห็นนั่นดีนะ
นั่นดิอุ้ยเห็นอีหลีเออเออจ้อลัดฟังทางนั้นเลยพ่อเตย
นี่นี่ หากใหม่ล้างไงครับผม
เออ
จอนี่แหละได้บ่
จ้อ
จะหากใหม่ครับ
ขุดลงต่ำกว่านั้นอีกนี่ เทื่อผงเพิ่นไปไกลกว่านั้น ฮะ พอเตยลุยเลยพี่น้องเมืองแน่ผุนคุดขี้ดินใส่เจ้าของกระเป๋าข่อยขี้ดินเขาเบิดแล้วเฒ่าเอ้ย
เออ ครับผม
<laughs> อ้าวหน่วยที่สี่
เอา
กระเป๋าขี้ดินเขาเต็มแล้ว เอามาพี่เลยก็ได้กระเป๋านะ สิมีอีกบ่ลุ้นเบิ่ง
เห็น
อืมสี่หน่วยเนาะ
เออ โอ้นี่เด็กน้อยนี่
ยังบ่อ้าว มื้อนี้พาพี่พาน้องหากินหาอยากอีกคือเก่าโอ้
อ่า
หน่วยที่ห้าอ้าวห้าหน่วยล่ะ มื้อนี้เตรียมพร้อมหมอแบตพี่น้อง
แม่น อาวุธเต็มที่มื้อ
มื้อนั้นบ่กล้าเลยพ่อเตย
เบิดแล้วคือสุดแล้วแม่เตย
ลืมหมอแบตหาหน่วยเนาะ
แม่น
ใส่งามๆนี่เก็บให้พี่น้องเบิ่ง ใส่สวยๆเลยนี่ โอ
ครับผม้
สุดยอดเลย
พอให้มีเตยถือครับบัน
ใส่สวยๆงามๆเลย ทำเดียวผงเดียว สุดยอดสุดยอด นั่น
นี่ยัง
บ่แม่นแมนบ่พอเตย
ยังยังแก่ๆอืมได้หรอคือยัง
บ่แม่นดินถมเพิ่นบ่น้อ หรือหากใหม่
อืม
เบิ่งเบิ่ง
เจ้าไอ้นี่คือคืออยู่ดิเดี๋ยวก่อน นั่นแกะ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 
เพิ่นว่าสิเศร้ามันขุดดินถมบ่น้อ
เดี๋ยวก่อน
พ่อเตย
ดินถมเพิ่นบ่ ที่เสียงขออยู่เลยแค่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 
มาลุ้นมาลุ้นหน่วยที่หกบาดนี้
ยังมีโอ้
โอ้ยบ่แม่นแตกแล้วบ่เนาะ
จังหวะ แม่นี่จังมันหน่วยดีแล้วแม่หน่วยจะเน่าหั่นแหละพี่น้อง
อืม ต้องมีหมอแบตซอง
แม่น
คัน หอยเดืออ้าวหน่วยเน่าบ่พอเตย
โอ้หน่วยเน่า หน่วยเน่าหน่วยเน่า แม่น
อ้าวหลุ่นใส่หน่วยที่หกผัดเน่าซ้ำ
แม่นเน่าซ้ำครับผม
<laughs> มันมานหาหน่วยก็มานแล้ว แม่เตยแนมเห็นอีกหน่วยหนึ่งพี่น้องอยู่ใน โกนพอเตยไปหาอีกฝั่ง จกก่อนพี่น้องจกก่อน อืม มันมานแล้วพี่น้องมันมานแล้ว คือมีหน่วยเดียวเนาะโกนบักใหญ่หนึ่ง แม่เตยขุด แนมเห็นอีกแล้วพี่น้องหน่วยหนึ่ง โอ้พอเตยยังบ่ทันมา พอเตยไปซองมึงอีกฝั่งเอ้าหน่วยที่สองพี่น้องหน่วยที่สอง เอ้าแม่เตยก็มีหมานคือกันเด้อบาดนี่ มึงมีอีกบ่เอ้า หน่วยที่สามพี่น้อง ปาด แม่เตยมีหมานแล้วพี่น้องแม่เตยมีหมานล่ะ เฮ้ยใส่ใหญ่ๆจัมโบ้เลย อู้ตื่นเต้นพี่น้อง มีอีกบ่ เอ้าพี่น้องยังมีอ้า <laughs> สี่หน่วยแล้วพี่น้องสี่หน่วยแล้ว สี่หน่วยแล้ว เอ้าพอเตย เอ้าห้าหน่วยบาทนี่ปาด ห้าหน่วยแล้ว โอ้ย เอายังมีอีกพี่น้อง หน่วยที่หกบาทนี่ เออ พอเตยไปจากแม่เตยคือหมานเถอะบาทนี่ หกหน่วยแล้ว อู้เป็นผงเลยพี่น้อง หกหน่วยพี่น้อง อู้ตื่นเต้นอ้าวยังมีอีกบานนี่ <laughs> เมียเตยมีหมานเหรอพ่อเตยเอ้ย อยู่แจไหนเนาะบานนี้ หูนี่หน่อยพงนี่หน่อย ป๊าด หกหน่วยใส่ใหญ่ๆงามๆเลยพ่อเตยหมานแล้ว จกอีกก่อน อ้าวยังมีหน่วยที่เจ็ดบานนี่ ป๊าด เมียเตยชนะแล้วเด้อบานนี่ อือ เจ็ดหน่วย เออ เจ็ดหน่วยเจ็ดหน่วยชนะพ่อเตยแล้วบานนี้ สุดยอดเลย โอ้ โหหน่อย เอ้ยแล้วเป็นผงอยู่ มาอีกแล้วพี่น้อง เอ้าแม่เตยมานแล้วเด้อบาดนี่ เห็นหน่วยหนึ่ง หน่วยเดียวบ่พี่น้องทำบักง่ายเลยบาดนี้ อ่ะสิลองหาเบิ่งอีกเบิ่งพี่น้อง เอ้าทำไหม คือจังขบแคบขบแคบปาด มานอีกแล้วมานอีกแล้ว หอยเดือหอยเดือหอยเดือ โอ้ สองทำนี่ โอ้ย หน่วยที่สามจิ๋วเลยบัดนี้ อ้าวมันมันพี่น้องซองเบิ่งอีกก่อน
มามาทางนี้มามา
เอาพอเตยเอิ่นวากวากพี่น้อง
คุณเขาเอ้ย
เพิ่นมาเห็นของแท้
ซองในถ้ำบานนี่ ที่ที่ขาไปขาพุทธเจ้า อย่าก้นพี่น้อง
หมด หมดแดงก็พอหมดปาดอย่าได้นะให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
สุดยอดครับผมผู้
มีหน่วยพี่น้องมีหน่วย
ผู้ ผู้ครับผม
เอา
ส่องไฟเข้าไปครับพง
เอาขุดเบิ้งพอเตย ขุด
ไกลๆหากินเอ้ยเกี่ยมันถือครับผม
เสียมเพิ่นก็บ่เอาได้ดินี่
อ๋อ
มึงมึงมึงพอเตยนั่น
หนึ่งหน่วยครับผม
เอาเบิ้ง แม่เตยได้เจ็ด
สองครับผม
สิสูบแม่เตยได้บ่
หน่วยงามแห้ง สาม สี
เฮ่้ยกองงกหงอกอยู่
ห้า
เฮ้ย อ้าวเอาเบิ่ง
หก
โอ้
แผ่ไม่เตยเว้ย
แผล
โอ้เสียฟอร์มนะครับผม
แผลแม่เตยเว้ย
โอ้ยหกหน่วยครับผม
ทำน้อยๆเนาะ
นี่
ล้มกำปั่นนี่ เจ็ดหน่วยพี่น้องอ้าวมันมัน
งามเลยครับผม
พี่นาเขาอยู่อีกเด้อ จักหน่วยเนาะพอเตยเนาะ
โอ้ยอง ขนาดเลย ฮะเล่มครับพี่น้อง ไปเตยซองเข้าไปก็แก๊กก็แก๊กอยู่ นี่เข้าไปของหัน มีจังหน่วยเท่านั้นละเออหน่วยหนึ่งพี่น้อง เห็นหน่วยเดียวครับผม
เก็บเล็กผสมหน่อยไว้สละ
นี่ บางเพิ่นมาถึงกระพอหลายหน่วยอยู่ครับพี่น้อง
น่ะ มาโซ่เบิ่งกระตามือนี่
อ่ามีเฮหรอครับผม
อืมสุดยอดเลยบัดนี้ โมเมนหน่อยเด้อพี่น้องนี่โลกลัวล่ะ
อ่าเลื่อนไปน้ำกันเรื่อยๆครับผม
มันมัน คือบ่ละพอเตย
เห็นหนึ่งหน่วยแล้วไม่เต้ย
สิมีจักหน่วยมาหลุนเบิ่งพี่น้อง
หนึ่งหน่วยเน่าครับผม
เน่า เอ้า มันคือมาหมานเน่าละบาดนี่ สิ
อ่ามีของดีอยู่
สิมีหน่วยดีบ่ บ่มีของดีอยู่ค่ะโอ
สองหน่วยดีครับผม้
หน่วยที่สอง ผ่านใส่ใหญ่ๆจัมโบ้
แต่ว่าตัวนี้มันเนียนอยู่แต่ว่ามันเอียง
มันสิเน่าของมันสิดี
บ่แม่นนี่
บ่แม่นบ่
บ่
เอ้าทำทางนี้เบิ่งละยัง
พอมั้ยครับ
ลุ้นเบิ่งลุ้นน้ำกันไปยาวๆพี่น้องหากินหาอยาก
เห็นครับผม
มีจักหน่วยแล้วพอเตย
หนึ่งหน่วย
สองเห็น ในโกนหน่วยหนึ่ง
มีหน่วยเดียวบ่ เอาได้บ่ทันละ
มือบ่ล้มอีกแล้ว
อืมโอ้หน่วยใหญ่อย่างนี้ไม่เตะ เต็มจุ่มบุ่มเลย
สิตกลงหลุมละ
โอ้โหได้มันจกบ่หลุม
เบิ้งละมือใหญ่โพดบ่
อ่ามันเตะจกเบิ้ง
มือแม่เตยหน่อยๆ โอ้ แนวขีบก็พอได้เอา <laughs> โอ้
นั่น ออกมาเบิ้ง
มันสิออกได้บ่ล่ะอ๋อได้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 โอ้ยเต็มจุบุ่มเลย
ไงดี
ฮะ
มันหมานครับผม
หน่วยเดียวก็คุ้มค่าลำหน่วยใหญ่ เอาเบิ้งซับจั่วโลดพี่น้อง จั่วหมกหอยคือจั่ว
ตัวเองครับผม
ค่อยๆเด้อ บักหอย
หอย
<laughs> จั่วโหลดฟัง้เสียง
โอ แตกครับผม
อะ
โอ้แตกเบิด นี่แหละครับผม มุนเลยโอ้ตัวเสียดาย
<laughs> มูลแนบ <laughs> สองหน่วยแม่เตยซับ ให้พ่อเตยมาสำรวจไป
โอ้เบิดครับผมมีสองหน่วย
โอ้ยสองหน่วยใส่ยังไงโอ้ยเสียดายเอ้าพอดีเราไปปิ่งเที่ยง
นี่
นี่บ่ละพ่อเตยวัน
นี่เสียงปอกแปกปอกแปกต่อเห็นน้ำลายไม่เตย
มีน้ำลายนั่นบ่
ยกไป
โอ้คือทำไงค่ะ
ทำไงขนาดนี้ก็เตยโจ๊กมันเห็นน้ำลายทาง
เงี่ยงดีๆแน่ล่ะ คน จกจนสุดแขนเลย
อู้ นี่เว้ยสองหน่วยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่
โอ้เอา
โจกเลยแค่พอเตยไปกลนมันถังกันนั้นนี่
แม่น
มันชุดอยู่
ทำเลิกแห้งเอาบ่ได้แม่เตยบ่ได้ถือเสียมมามัน
โอ้โหไป
มันสอดทั้งนี้บ่
อืม พี่เตยบ่กล้าจกกันนั้นเลิกแค่
หูเลิกกับบ่กล้าแล้ว
เห็นเห็นก็
อืมสะออนมักหอยเดือพี่น้องเอ้ยมันเป็นหัวใหญ่ๆใส่ใหญ่เลย ใส่ใหญ่ใส่จัมโบ้เอาเสียมบ่
นี่เลิก บ่บ่ มองเขาจกมาหอดแล้วนี่
มา
อืม
ก็บ่กล้า จกปานใดคันบ่ดังขอบแคบก็บ่กล้าจกเนาะ
นี่ โอ้ขอบแคบเบิด
มาเบิ่งพ่อเตย ยังมีอยู่พ่อเตย สวยๆเลยเห็ดกอพี่ <laughs> สวยๆเลย
เหียงๆมาออกก็สิครับผมบานนี่
อุ้ย เป็นเหนาเอาเอามีดแหลมจิ้มขึ้นเอา
สุดยอดครับผม
ย่านขาเพิ่นขาด
พิธีพิถันครับผม
<laughs> สามดอก
เออ
มื้อเช้าก็ได้เฮ็ดข้าวดินมุนหมด
อ่าช่วยๆครับช่วยๆ
<laughs> อ้าว งามเนาะ
หาหัวเดือกลับมาพ่อให้กอครับ
อ้าว
สวยๆเลยครับบาน
มันมาสามดอกงามๆพี่น้องก็สรุปคลิป ในวันที่ยี่สิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าแล้วเนาะพ่อเตย
แม่น
มาหาหอยเดือพี่น้องหาหอยเดือ
แม่น
ในมื้อนี้เนาะบ่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศครับผม
เปลี่ยนบรรยากาศเลาะทงไฮ่ทงนาแล้วก็ พาพี่พาน้องมาเลาะป่าเลาะเขาอีกคือเก่า อยู่แต่บาทหลายกะย่านพี่น้องเซ็ง <laughs> พ่อเตยก็เลยพาหาหอยเดื่อพี่น้อง มื้อนี้มัน มีแต่ใส่ใหญ่ๆงามๆเด้อพี่น้องเด
แม่ใส่งามเลยครั้บผม
อ สวยสวยงามสุดยอดเลยมื้อนี้ จักหน่วยพ่อเตยกาว่านี่
อ้าวสามสิบอยู่ประจัก
เพิ่นบ่ได้ นับเนาะ
ไม่ได้นับครับผม
จะอ่อนมาคอยเดือพี่น้องมีแต่ใส่ใหญ่ๆก็ถือว่าหมานอยู่ในมื้อนี้เนาะ
แม่นมันเหมือนครับผม ต้มดีที่ก้อยครับ
แม่น ไปหม่องใดก็มุนหมดเนาะพ่อเตยแตกเบิดก็ยังมีหมานอยู่คือเก่า
แม่น หาเล่มหาชอกไปสลับพี่น้อง
แม่เตยละมวนลง หาที่แหลกก็หมานอยู่หลุมละ หกหน่วยเจ็ดหน่วยก็พ่อเตยหาไปหามาหม่องละหน่วย
แม่น ย่างไปย่างมามีแต่ห้อยหมูกลมันครับผม
<laughs> หมองละหน่วยสองหน่วยไปเนาะพ่อเตย
อ่า แม่น
<laughs> มันหมานคือเก่า
หมานครับผม
ในมือนี้เนาะ ก็ยังมีโศกมีหมานอยู่เพิ่นให้หมานทำละหกละเจ็ดหน่วยอยู่เนาะรอบเสาในในรอบเสาตัวนี้ซับพี่น้องซับสองหน่วย
แม่น แม่น
ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกหมองบอนเด้อพี่น้องขอบคุณเพื่อน YouTube ทุกๆท่านเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ด มื้อนี้ก็มานคือเก่าพาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศ หากินเห็ดกอก็ได้สามดอกพี่น้อง <laughs> อยู่ในกระตานี่เอามาสองกระตาเห็ดกอสามดอกพี่น้องสำหรับมื้อนี้ มานหอยเดื่อพี่น้อง กะสิโง่โค้งตาวเมื่อล่ะบ่ทันได้หยอดน้ำกรดอยู่พ่อเตย <laughs> ให้พ่อเตยเมื่อหยอดน้ำกรดก่อนพี่น้อง สวยๆงามๆเลยหน่วยงามๆเลยสำหรับมื้อนี้ก็มานพี่น้องมื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม